สวัสดีครับ ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้โฟยกา Good Liver จากฝรั่งเศส ถ้าบุฟเฟ่ตอนนี้มีตับห่านราคายังไม่สูงมาก ให้รีบมาทานกันนะครับ ภายในเดือนนี้ราคาจะเปลี่ยนแปลงไปสูงมาก ตอนนี้ราคาขึ้นมาอยู่ สองพันห้าร้อย แล้วครับ สิ้นเดือนนี้แจ้งมาตรงๆว่าจะ สามพัน จากบุฟเฟ่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่บิ๊ก Good Liver เยอะๆอย่างนี้นะครับ มันจะขยับแล้วก็อยู่ อาร์ อี เจ็ดเก้าเก้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยผมบอกเลยว่าครับ ถ้าเราไม่รีบทาน อันนี้ไม่ใช่ว่าโปรโมทนะครับ คุณกินบุฟเฟ่อยู่ที่ไหนที่มีตับห่านนะครับ ตอนนี้มันจะพุ่งสูงภายในสิ้นเดือนนี้ครับ ช่วงจากนี้ไปถึงสิ้นเดือนนี้ก็ต้องรีบมาทานกัน เพราะถือว่าเป็นโอกาส Good Liver จากฝรั่งเศสจากฮังการีตัวนี้นะครับ ราคาจะขยับขึ้นเรื่อยๆซาโจเอาข่าวข่าวมาแจ้งบอกกันอย่างนี้ ตรงไปตรงมาครับ เราภาวนาให้มันลงแหละแต่ความมั่นใจของซาโจว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะพุ่งไปเรื่อยๆ ถ้าคุณมีโอกาสต้องไปหาทานที่ไหนก็ได้ ถ้าคือคุณสายโฟยกา Good Liver จากฝรั่งเศส ก็ต้องลองกันดูนะครับ